เอาวัวไปผูกไง
ก็ได้เดี๋ยวพี่นัทจะ ไปหาวัวตัวใหญ่พี่นัทจะส่องไปหาวัวตัวเล็ก มานี่
มาสิ
เร็ว
มาสิ เดี๋ยวมันก็เตอ มันจะตามไปเองใช่ไหม มามามา อ้าวเราปลดเชือกยังไงเราจะจับได้ไหมอะ
ช่วงป่านั้นมีแต่ ควันเต็มไปหมดเลย ช่วงป่านี้มีแต่ควันเต็มไปหมดเลย
ไหนว่ามันรู้ทางอะนัดออกมาก่อน
มันลูกมันไม่มาเนาะถอยมา
ลูกมันออกมาแล้ว
ไหน เออ นี่ไง
แต่ลูกตัวนู้นมันยังไม่ออก
ไปสิ ไปหาแม่นู่น ไป
ไม่ใช่แม่นะพ่อ
ไป ไป อืม ดื้อนะเนี่ย สองตัวเนี้ย เอา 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 บี เอา วิ่งเร็วมากเลย
มองเห็นชัด เลย มองเห็นชัดแจ๋ว ทั้งหมดเรากระจกอ่านแล้ว
มีหมอกลงด้วยนะเนี่ย
วันนี้คือกระจังเลย เอาแม่รอด้วยพี่นัทเดินไม่ไหว
เดินไหวไหม
เดินไหวสิ ฮะ โอ้ยพ่อนะ
มันจะมีร่องขนรถไถเนี่ย
เริ่มหวน พี่นัทเริ่มหวนเป็นด้วย
น่าจะผูกมันได้แล้วนะ
เดินช้าๆหน่อย
ครับทำไม
โอ้ย
โอ้ย <laughs> มาตามมา
ช้าๆหน่อย
เดินช้าๆหน่อย
ดูช้าๆหน่อย เดี๋ยวเดินเร็ว
พ่อตอนนั้นที่เรามาจับกบอ่ะ จับตรงไหนอ่ะ แล้วทำไมปีนี้น้ำมันยังเต็มอยู่เลย
พี่นัทกระโดดแล้ว
อ๋อเหรอ
ไอ้เท้ายกขึ้นยกขึ้น มีน้ำอยู่ด้วย เอาหนีไปซะ นี่น่าจะจับจอนเอง มีน้ำลึก
ทำไมไปไกลจังอะบี เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหม พี่นาเหนื่อยไหมครับ
พ่ออยู่ไหนอ่ะ แสงอาทิตย์มันอยู่ที่หน้าเรานี่
นู่น
เราต้องถ่ายนี่
ถ่ายตรงไหน
ถ่ายตรงนี้แหละ เดินก็ถ่าย
นู่นวัวไปถึงนู่นนะ
ตัวพ่ออยู่ไหนเดี๋ยวพี่นายจะส่ง ไปเอง
โตขึ้นอยากเป็นเด็กเลี้ยงวัวไหมครับ
อยากเป็นเด็ก
อยากเป็นเด็กอะไร
เลี้ยงวัว
ทำไมมันเป็นยังไง
กับ
เด็กเลี้ยงวัวมันดี
พี่นัทอยากเป็นช่าง
ช่างอะไร ฮะ ช่างเหมื
เป็นพ่อไง
อนพ่อเหรอ ทำไมล่ะ ทำไมล่ะนั้น บี บี น่าภูมิใจไหม โตขึ้นหนูอยากเป็นช่างเหมือนพ่อ
เดี๋ยวเอาวัวเข้าคอกเสร็จ ตอนมืดเดี๋ยวค่อย ไปซื้อขนมมึง ทางนี้ทางนี้ทางนี้พี่นัทจะเดิน ข้างบน พี่นัทจะถือกระตาแม่ พี่แม่ พี่แม่ ถือพอแล้ว
เออมันติด
มันสุดยาก
ยกดิ นั่นปล่อยแค่นั้นมา ยังไม่ถึงที่บ้านเลย
ยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางอีกเหรอ มานี่มา อุ้มลูกเหนื่อยเหนื่อยกว่าเลี้ยงวัวไหมอะ <laughs>
นี่แหละ นี่เลย
ตรงไหน
นี่แหละ นี่ความลงโว้ย เอาหน่อย วัวมาแล้วนะถอยลุก วัวมันจะมาตามคันนานั่นแหละ
ตอกเข้าไป นี่เราเดินไกลมาระยะทางประมาณ
ยังไม่เดินไกลหรอก
100 เมตรแค่นั้นแหละ
ไม่ใช่เลย
200 เมตรแค่นั้นแหละ
เหนื่อยมาก
20
1 กิโลอ่ะ
ไปอะไรแค่นี้
20 เมตรตัว
200 เมตรแค่นั้นแหละ
1 กิโลเมตรเลย
อ่ะซื้อค้อน
20 เมตรต่างหากเอา
ไอ้เหี้ย มีอะไรยังไงกัดขากู
อะไร ถอย รถบอม
แค่นี้เหรอ เอา
ไม่ทำอะไร
แค่นี้ <laughs> นะโตขึ้นอยากเป็นอะไรนะ บอกพ่อหน่อย
ไปช่าง
เป็นอะไรนะ
ขึ้นมาวันนี้ขึ้นมาตรงนี้
ช่างอะไร ช่างเขาเถอะ
ช่างอะไร
ช่างรื้อ
ขึ้นมาตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้
เอาบอกแม่มา
วางงูด้วยนะ มาตรงนี้วางงูด้วยนะ
นี่หรอก
มีงูด้วยเหรอ
นี่ เมื่อกี้ที่นั้นขึ้นแล้วเห็นงู
มีตอนไหน
งูตรงไหน
ดูงู
งูที่ไหนวะ
ดูงูตัว
โอ้ยไอตัวนั้นกัดคันมากเลยเจ็บด้วย
มันนึกว่าเองเป็นบัวป่ะ
เออ
กลิ่นมันเหมือนกัน
กินเหมือนบัวเหรอ ป้าม
ไงบ้าบอก
ป้าม
ไงบ้าบอก
ป้าม ป้ามป้ามป้าม
เดี๋ยวไปฟิลคนนี้งานไทย
มันไม่เคยมา
ต้นไม้ไม่ได้
ไอ้ต้นอะไรบี
ไม้
ทำไมสวยจัง บีต้นอะไรนี่
ลืมชื่อแล้ว
เหรอ ลาเวียไหม
ต้นนกกระทา
ลาเวียไหม
ไม่ใช่
ลาเวียแหละที่มันมีลูกแดงๆอ่ะ
อันนี้มันคือ
ลูกสีเหลือง
แล้ว
เหนื่อยไหมนะ
ไปจัง ปากแล้วก็ตาทางนู้นไง
เดี๋ยวนี้มันล้มเนี่ย ดินมันกระทบ
ขาวัว
ประเกิด
อันนี้ขาวัวด้วย
ไหนรอยขา รอยเท้าวัวอยู่ไหน
นี่อยู่ตรงนี้
ไหน
นี่อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงพื้นเอาชี้ให้แม่ดูก่อน
ที่นัทเดินมา ฝั่งแหละ นี่
นัทรู้จักไหมรอยเท้าวัวเป็นแบบไหน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหนชี้สิ
นี่ที่นั้นเห็น
นี่หากบก่อน
ไหน
กบอยู่ใต้นี่แหละ
ไหน
ใต้กันเตียงนี่แหละ
รอ เที่ยงไหน
เคลียร์เลยก็เห็น
นี่เหรอ
ถ้ามันอยู่
เดี๋ยว
แล้วไปดูหนูกันหนูมันอยู่ไหม
มาเถอะรอด้วย
ไหนล่ะบี้ หลอกกูอีกแล้วเนี่ย
มาเอ้ย
มีรูหนูด้วยเหรอ มีรูหนูไหม อยู่ไหน
อืม เออ
ไหนล่ะไม่เห็น
ออกไปแล้วมั้ง มันก็ไม่อยู่
น้ำเต็มขาพี่นัทหมดแล้วเดิน มาตั้ง
มันล้างแล้ว
ร้อยเดือนแล้ว
มา
เบียกขาหมดแล้ว
ก็เลยคาหมดแล้ว
เบียกขา
เปียกขาเพราะว่ามันมีน้ำค้างไง
ลงแล้วขึ้นขึ้น
นี่
อะไร
แล้วลง
เห็นไหมน้ำค้าง
ไม่คนิ่งบ่
ไม่ใช่แม่คดิงน้ำค้าง นี่ ตรงนั้นเป็นอุโมงค์อะไรบี
อุโมงค์บ้าท่อน้ำอุโมงค์บ้านกันหมอ
นี่ไง อุโมงค์ไง
ที่ไหน มองมีที่ไหน
มีอุโมงค์ที่ไหน
นั่นไงนัดเห็นไหม นั่นไงอุโมงค์ข้างหน้า
นัดรอดได้
รอได้ไหม
รอดได้
น่าจะ
ได้
ได้นะ
พี่นัท มาเป็นผม